หมอเขมรจับตอกเท้าก่อนหมดลม หมอปลายขู่แรง แตงโมเอาคืนแน่ หมอปลายเชื่อ วิญญาณแตงโมยังไม่ได้ไปเกิด ตามติดคนสังหารและคนสะกดวิญญาณ เผยพิธีหมอเขมรสายนี้โหดที่สุด ตอกฝ่ามือฝ่าเท้าก่อนหมดลม มั่นใจดาราสาวย้อนกลับไปเอาคืนแน่ ยังคงมีประเด็นให้ได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง สำหรับคดีการตกเรือเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมภัทรธิดา ที่ตอนนี้มีความคืบหน้าไปอย่างมาก ขณะเดียวกันในเรื่องของทางความเชื่อ ทางทีมรื้อคดีก็ได้มีการไปไหว้พระ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ความจริงปรากฏ เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับแตงโม ล่าสุด หมอปลายพรายกระซิบ ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวท็อปดารา กรณีการเสียชีวิตของแตงโม โดยก่อนหน้านี้หมอปลายเคยทักว่า วิญญาณของดาราสาวถูกจองจำ แต่ตอนนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เชื่อว่าวิญญาณของแตงโมถูกปลดปล่อยแล้ว เรื่องนี้หมอปลายเห็นด้วย เพราะตอนนี้กระบวนการต่างๆ ดูเหมือนว่ามีการขยับขยายอย่างรวดเร็ว ทุกคนมาร่วมมือกัน ซึ่งอะไรแบบนี้ควรจะเกิดมาตั้งนานแล้ว ถามว่าวิญญาณของแตงโมถูกสะกดอยู่แถววัดค้างคาวหรือไม่ หมอปลายบอกว่า อันนี้ไม่ทราบจริงๆ ทราบแต่ว่าอยู่ใกล้แม่น้ำ การที่จะทำพิธีอะไรแบบนี้ จะต้องเลือกสถานที่ที่มีความขลัง มีเมรุที่อยู่ใกล้วัด มีความอับ ที่สำคัญคือเสียชีวิตปุ๊บ ต้องนำร่างมาทำพิธีปั๊บเลย ดังนั้นก็ต้องใกล้ที่เกิดเหตุที่สุด ส่วนกรณีที่นายอัจฉริยะได้เปิดเผยว่า มีคนทำพิธีเป็นอาจารย์แถวแถวสมุทรสาคร หมอปลายบอกว่า เท่าที่สัมผัสได้ คนทำพิธีนี้เป็นสายเขมร ต้องของแรง ถ้าไม่แรงทำไม่ได้ ซึ่งดวงวิญญาณที่เขาไม่ได้เสียชีวิตตามธรรมชาติ จะทำพิธีแบบนี้ต้องแรงมากๆ ถ้าอาจารย์ท่านนั้นยังแข็งแรงอยู่ ยังอยู่ได้นี่คือเก่งมาก เมื่อถามว่าเมื่อวิญญาณของแตงโมถูกปลดปล่อยแล้ว ของจะย้อนกลับไปเข้าตัวคนทำหรือไม่ หมอปลายบอกว่า เรื่องนี้มันแน่นอนอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะดวงวิญญาณที่เขาถูกจองจำ เขาต้องพุ่งหาคนที่เก็บเขาก่อน ก็ถึงบอกไง ว่าถ้าอาจารย์คนนั้นยังแข็งแรงอยู่ได้ นี่คือถือว่าเก่ง หมอปลายก็ยังได้อธิบายเพิ่มเติมว่าการทำพิธีพวกนี้มีหลายศาสตร์แต่พวกหมอเขมรเขาจะใช้พวกตะปูหรือเครื่องยึดเหนี่ยวแบบรวดเร็วรุนแรง ใช้เวลาสั้นมากกว่าพิธีกรรมสายอื่น ซึ่งช่วงที่แตงโมเสียใหม่ๆมีคนแชร์ภาพเท้าของแตงโมมีรอยถูกตะปูตอก ซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริงก็ต้องบอกเลยว่า เกี่ยวกับการสะกดวิญญาณอย่างแน่นอน เพราะการสะกดวิญญาณต้องตอกตะปูที่ฝ่ามือฝ่าเท้า หรือบางทีก็มีแถวท้ายทอยหรือศีรษะด้วย หมอปลายถึงขั้นพูดเลยว่า สายนี้คือโหดมากๆการตอกตะปูจะทำช่วงระหว่างก้ำกึ่งที่กำลังจะเสียชีวิต ซึ่งถ้าจะทำแบบได้ผลเลยแบบน่ากลัวน่ากลัวก็คือการตอกตะปูดอกแรกช่วงที่ใกล้หมดลม แต่ถ้าเสียแล้ว ห้าถึงหก วันแล้วมาทำก็จะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ การสะกดวิญญาณไว้ก็เพื่อไม่ให้แตงโมออกมาขอความช่วยเหลือจากคนอื่น เพราะแตงโมบอกความจริงได้ หมอปลายมองว่าการที่ช่วงนี้คดีมีความคืบหน้าไปมาก ก็มีส่วนที่แตงโมอาจจะถูกปลดปล่อยวิญญาณแล้ว แต่ทั้งนี้ในเรื่องของทางคดีจะสำเร็จหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับบุญที่คนช่วยทำเพิ่ม แล้วที่สำคัญไปมากกว่านั้น ก็คือคนในครอบครัว ที่จะช่วยผลักดันในเรื่องนี้ ถามว่าคดีนี้จะสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์หมอปลายบอกเลยว่า ขอพูดตรงๆเลยว่าจับคนผิดไม่ได้ เดี๋ยวจะมีขามั่วเข้ามาทำให้คดีเละ และต้องมีการเบี่ยงเบนประเด็น สุดท้ายก็ไม่ได้ความจริงอยู่ดี หมอปลายยังทิ้งท้ายด้วยว่า วิญญาณของแตงโมจะย้อนไปหาคนที่ทำร้ายเขาแน่นอน และจะไปแบบน่ากลัวมาก เหมือนการล้างแค้น การจองเวรจองกรรม ซึ่งเชื่อว่าคนพวกนั้นก็นอนไม่หลับกันมานานแล้ว ขอให้เชื่อว่าบาปบุญคุณโทษมีทุกที่ ทำยังไงก็ต้องได้อย่างนั้น เดี๋ยวเขาก็จะเจอวันที่เขาพังกันอยู่ดี ตอนนี้วิญญาณของแตงโมยังไม่ได้ไปเกิด อยากให้ทุกคนช่วยกันทำบุญให้เขา และก็ส่งบุญให้กับทีมรื้อคดีเพื่อค้นหาความจริงด้วย เกี่ยวกับเรื่องนี้ ล่าสุด ดี เอส ไอ มั่นใจดึงไฟล์ข้อมูลสำคัญไขคดีแตงโมได้ หลังได้รับมอบมือถือ ภายหลังจากคืนวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คณะพนักงานสืบสวนที่ ยี่สิบทับสองห้าหก หกแปด นำโดยพันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรม ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม กรมสอบสวนคดีพิเศษ ในฐานะผู้รับผิดชอบดำเนินการสืบสวนคดีการเสียชีวิต ของนางสาวนิดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโมนักแสดงชื่อดัง พร้อมด้วยคณะทำงาน เจ้าหน้าที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ร่วมกันเดินทางไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ รับมอบวัตถุพยานสำคัญ จากพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์ เป็นโทรศัพท์มือถือ ยี่ห้อ ไอโฟน รุ่น สิบสาม ของนักแสดงสาวแตงโม เพื่อเข้าสู่กระบวนการสืบสวน โดยการดึงไฟล์ข้อมูลทั้งหมดสำหรับใช้พิสูจน์ข้อเท็จจริงนั้น วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเกรียงศักดิ์สุวรรณศรี พนักงานสืบสวนคดีพิเศษชำนาญการ คณะพนักงานสืบสวนคดีแตงโมได้เปิดเผยว่า ภายหลังรับมอบวัตถุพยานซึ่งเป็นโทรศัพท์มือถือของแตงโมมาแล้วนั้น และเจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์ได้ทำการซีล บันทึกเก็บเครื่องเป็นวัตถุพยาน ก่อนส่งมอบให้กับ ดี เอส ไอ ในสถานะของกลางในคดีนั้น ซึ่งตามกระบวนการแล้ว ดี เอส ไอ จะต้องส่งเครื่องคืนให้กับเจ้าหน้าที่นิติวิทย์ เพื่อนำไปตรวจสอบข้อมูล เป็นเหตุให้ในช่วงเช้าของวันนี้เวลาประมาณ สิบนาฬิกา ดี เอส ไอ จะเดินทางไปยังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม เพื่อส่งมอบโทรศัพท์มือถือของแตงโม นายเกรียงศักดิ์ยังได้เปิดเผยอีกว่า ความสำคัญของการได้รับวัตถุพยานในครั้งนี้นั้น จะทำให้เจ้าหน้าที่นิติวิทย์ สามารถดึงไฟล์ข้อมูลต่างๆออกมาได้แม่นยำมากขึ้น เพราะมีซิมการ์ดอยู่ในเครื่องและข้อมูลต่างๆ ของก็ล้วนผูกกับซิมไว้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง จี พี เอส ที่สามารถดึงได้จากซิมการ์ด หรือรูปภาพ คลิปวิดีโอที่ผูกไว้กับ Apple ไอ ดี ซึ่งพอเรามี ไอ ดี ของเครื่องแตงโมแล้วก็ทำให้เข้าถึงไฟล์ข้อมูลต่างๆได้ โดยจะทำให้เจ้าหน้าที่ดูได้ว่าในคืนวันเกิดเหตุนั้น แม้ว่า ดี เอส ไอ จะมีรายชื่อในมือถืออยู่แล้วก็ตาม อีกทั้ง จี พี เอส ของโทรศัพท์แตงโมจะช่วยบอกได้ว่า ในคืนวันเกิดเหตุมีการถือโทรศัพท์ไปไหนมาไหนบ้าง ซึ่งมันจะขยายผลการสืบสวนต่อไปได้ว่า หากในเวลานั้น จี พี เอส ของเครื่องปรากฏอยู่ในสถานที่ใด แล้วใครคือคนที่กำลังถือเครื่องไว้อยู่ ใช่เจ้าของเครื่องจริงหรือไม่ และปลายทางท้ายสุด จี พี เอส ของเครื่องไปสิ้นสุดอยู่ตรงจุดใด ทั้งนี้ยังจะไขข้อกระจ่างได้ว่า นักแสดงสาวได้มีการส่งโทรศัพท์มือถือให้เพื่อนบนเรือจริงหรือไม่ และก่อนหน้านั้นแตงโมไปอยู่ที่ไหน เป็นต้น เอาละค่ะสำหรับเรื่องราวทั้งหมดที่ได้กล่าวมาข้างต้นนี้ก็ได้จบลงไปแล้วหากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะและก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบหากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ